มาดูชุมชนคนหัวใจเพชรของตำบลคลองขุดนะครับ ก็จุดเริ่มต้นก็ประมาณ สี่ ปีที่ผ่านมา ก็เราจะตั้งกันประมาณปี ห้าสอง ปี ห้าสอง จะตั้งคนหัวใจเพชรแล้วก็ได้ดำเนินการในกิจกรรมเรื่อง งดเหล้าเข้าพรรษาและงานรณรงค์ในพื้นที่ตอนนี้ชมรมก็เกิดมาได้ประมาณเข้าปีที่สี่พอปีที่สี่นี้ตอนนี้ชมรมสามารถเดินได้ตนเอง
พูดถึงการทำงานชมรมคนหัวใจเพชรของภาคใต้ตอนล่างนะครับภาคใต้ตอนล่างเนี่ยของเรามีชมรมอยู่ทุกจังหวัดครับ การทำงานเนี่ยมันมีตั้งแต่แบบแต่งตั้งครับกับแบบจัดตั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการจัดตั้งแต่มีแต่งตั้งมีอยู่ที่เดียวครับก็คือที่จังหวัดสตูลชมรมคนหัวใจเพชรตำบลคลองขุดนะครับอันนี้นอกจากเราจัดตั้งแล้วนะครับยังส่งให้ทางเทศบาลนะครับแต่งตั้งนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรได้รับ การสนับสนุนจากทางเทศบาลนะครับทั้งในเรื่องของสถานที่ในเรื่องของงบประมาณ ทางภาคเองเนี่ยจะตั้งงบสนับสนุนไว้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยเราสนับสนุนโดยที่ว่าให้ชุมชนคิดนะครับว่าชุมชนอยากเดินทางไปในทิศทางอะไรนะครับแล้วทางภาคก็จะหาวิทยากรนะครับมาสนับสนุนแต่ณปัจจุบันนะครับมีทางส่วนกลางได้สนับสนุนอะไรบางอย่างอย่างเช่นจัดหาในเรื่องของวิทยากรมาให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลรักษาบำรุงสุขภาพซึ่งหลายๆจังหวัดที่คุยกันนะครับสอดคล้องกับเรากำลังทำในเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนนะครับการดูแลรักษาคนเรื่องของอาหารเรื่องของสุขภาพนะครับ กลุ่มบางกลุ่มอยากมาดูแลสุขภาพเราก็พาไปท่องเที่ยวด้วยนะครับกลุ่มบางกลุ่มมาท่องเที่ยวเราก็พามาทานอาหารชุมชนแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะอันนี้คือทิศทางหนึ่งนะครับแต่ว่าการปฏิบัติจริงเนี่ยอาจจะมีมิติอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
กิจกรรมช่วยชมเชียร์คือการเสริมพลังพลังตับที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้เนาะตอนนี้เป็นกิจกรรมที่ว่า ชมรมเป็นผู้ดำเนินการในการคัดหาคนที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
เป้าหมายนะครับและแกนนำที่มานะครับก็คงจะต้องไปกระจายนะครับไปกระจายตามตำบลตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้ด้วยนะครับอย่าให้งบประมาณนะครับหรือองค์ความรู้นะครับที่ท่านวิทยากรถ่ายทอดนะครับให้มันจบตรงนี้นะครับได้ความรู้จากตรงนี้แล้วจบตรงนี้ไม่ได้นะครับท่านต้องไปถ่ายทอดต่อนะครับก็เป็นกรรมที่ดีนะครับที่จะพยายามผลักดันและกระตุ้นนะครับให้คนได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ครับเรื่องของการเสริมพลังตับนี่คือจะให้ชุมชน เสริมพลังตับของทุกเดือนมีการใช้การแช่เท้าสมุนไพร เนาะแล้วก็มีการเสริมสร้างเมนูขึ้นมาคือเรื่องของอะไรเมี่ยงคำ หอยขาว ที่เขามีทรัพยากรในพื้นที่เราใช้แทนจากอะไรนะจากกุ้งแห้งจากที่อื่นแต่เราใช้ทรัพยากรในพื้นที่
งานที่เราไม่เคยคิดงานที่เราไม่เคยทำแล้วก็เรามาทำจุดจุดนี้เพื่อเป็นพลังชีวิตของเราให้สุขภาพเราดีขึ้นทุกคนมีดีอยู่ทุกคนมีความรู้ความสามารถอยู่ทุกคนแต่เราไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เมื่อเราให้กำลังใจตัวเราเองมันจะเป็นผลดีมีกำลังใจพลามัยเราจะดีขึ้น
คิดว่าจังหวัดสงขลานะครับที่มาเรียนรู้สองวันนี้ก็จะไปต่อยอดก็คืออาจจะไปทำเรื่องของการฟื้นฟูตับและก็เพิ่มพลังชีวิต ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับโดยที่มีการพูดคุยกันแล้วว่าเอ้ยไอ้นี่มันคือสิ่งดีที่จะช่วยเหลือคนในการดูแลสุขภาพในช่วงของ งดเหล้าเข้าพรรษาอีกด้วย
มันต้องขอขอบคุณเนาะคือเครือข่ายองค์กรเหล้าเนาะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมอย่างนี้และมีพี่นุชที่ทำงานเรื่องรับผิดชอบเรื่องของ งานเข้าพรรษานะครับและก็มีกิจกรรม แปลกใหม่ตลอดให้กับชุมชนได้มาได้มาทำในในพื้นที่ไม่ ไม่จำเจเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญถ้าจะเกิดไม่ได้คือถ้าเราไม่มีเงินการสนับสนุนจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพที่เป็นแม่งานใหญ่ที่เราปักหลักอยู่ในพื้นที่ประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าเราก็สามารถยกระดับชุมชนคลองขุดเป็นชุมชนตัวอย่างให้กับพื้นที่พื้นที่อื่นที่สามารถมาดูงานได้และก็ส่วนหนึ่งก็ตอนนี้คือท่านนายกก็ให้การสนับสนุนเต็มที่เรื่องของของเอ่อเรื่องของเงินกองทุน อยู่ที่ว่า ความสามารถของของแกนนำที่จะเอาเอาเงินจากกองทุนได้ขนาดไหนนี่ครับนี่คือนี่คือความเข้มแข็งของชุมชน